สวัสดีครับดีครับ .com นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเขียนสูตรคำนวณอายุ ให้ได้ผลลัพธ์เป็นปี เดือน และวันแบบนี้นะครับ ถ้าอายุมีทั้งปี เดือน และวัน ก็แสดงทั้งปีเดือนและวัน แต่ถ้าอายุมีเฉพาะปี ก็แสดงเฉพาะปี ถ้าอายุไม่มีเศษเป็นวัน ก็แสดงปีกับเดือน ถ้าอายุยังไม่ครบเดือน ก็แสดงเฉพาะวันแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต้องการผลลัพธ์แบบนี้ต้องทำอย่างไรไปดูกันครับ ข้อมูลตัวอย่างของเรามีรายชื่อและวันเกิดเรียบร้อยแล้ว เราต้องการอายุเป็นปีเดือนและวันที่เซลล์นี้ เราจะเขียนสูตรที่เซลล์ C2 ดังนี้นะครับ สูตรนี้เราใช้ฟังก์ชัน if ร่วมกับฟังก์ชัน datediff นะครับลำดับแรกเราจะคำนวณปีก่อน เราจะเอาวันเกิดมาเปรียบเทียบกับวันปัจจุบัน แล้วให้แสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนปี โดยเช็คว่าจำนวนปีนั้นมากกว่า0หรือเปล่า ถ้าปีมากกว่า0เราจะเอาจำนวนปีมาบวกกับคำว่าปี แต่ถ้าจำนวนปีน้อยกว่า0เราจะไม่ให้แสดงข้อความใดๆ ต่อมาใช้ฟังก์ชัน if ร่วมกับฟังก์ชัน datediff เหมือนเดิม ตอนนี้เราจะมาเช็คอายุที่เป็นจำนวนเดือนที่เกินจากจำนวนปีมาแล้ว โดยเอาวันเกิดมาเปรียบเทียบกับวันปัจจุบันเช่นเดียวกัน แล้วให้แสดงผลออกมาเป็นจำนวนเดือนที่เกินปีมานั่นเอง แล้วมาเช็คดูว่าจำนวนเดือนดังกล่าวมากกว่า0หรือเปล่า ถ้าจำนวนเดือนดังกล่าวมากกว่า0เราจะเอาจำนวนเดือนมาบวกกับคำว่าเดือน แต่ถ้าจำนวนเดือนเท่ากับ0เราจะไม่แสดงข้อความใดๆ ต่อมาเราจะคำนวณจำนวนวันที่เกินเดือนมา แต่ยังไม่ครบ1เดือน เหมือนเดิมครับ เราจะเปรียบเทียบวันเกิดกับวันปัจจุบัน แล้วให้แสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนวันที่เป็นเศษจากเดือน ถ้าจำนวนวันดังกล่าวมากกว่า0เราจะเอาจำนวนวันมาบวกกับคำว่าวัน แต่ถ้าจำนวนวันดังกล่าวเท่ากับ0เราจะไม่แสดงข้อความใดๆ อันนี้คือความหมายของสูตรนี้ทั้งหมดนะครับ เมื่อเขียนสูตรเสร็จแล้วกดปุ่ม Enter เราก็จะได้อายุเป็นปี เดือน และวันตามที่ต้องการ หลังจากนั้นคัดลอกสูตร จะเห็นว่าอายุของคนไหนมีเฉพาะปี คือเป็นจำนวนปีบริบูรณ์ไม่มีเศษเป็นเดือนหรือวัน ก็แสดงเฉพาะจำนวนปีกับคำว่าปี อายุของคนไหนมีทั้งปีทั้งเดือนทั้งวัน ก็จะแสดงทั้ง3ส่วน อายุของคนไหนไม่มีปีไม่มีเดือนก็แสดงเฉพาะวันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเขียนสูตรคำนวณอายุออกมาเป็นปีเดือนและวัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ